สวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผม วันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดอาจจะยังบ่ทันดีขึ้นแต่ว่าวันนี้ครับผมราคาน้ำมันครับ โอ้โหตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเติมน้ำมันราคา19 บาทสักทีนะครับผม วันนี้ผมจะไปเติมน้ำมันนะครับ จะไปเติมน้ำมันในราคา19 บาทนะครับผมแก๊สโซฮอล์วันนี้19 บาทครับท่านไม่น่าเชื่อ นะครับผมราคาน้ำมันลดเฉยเลยวันนี้เราขนไปรถทั้งบ้านนี่เอาไปหมดเลยครับ รถมีอยู่บ้านมีจักคันนี่ขนไปเติมเบิดเลยพี่น้องตอนปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ ห่างจากบ้านผมกับประมาณสัก15 กิโลนะวันนี้เอารถอยู่เฮือนไปเติมเบิดนะครับมีรถเก๋ง2คันก็เอาไปเติมเบิด นะครับแล้วก็สิห่อมาฝากรถมอเตอร์ไซค์น้ำนะครับผมห่อมาฝากรถมอเตอร์ไซค์น้ำพี่น้อง นี่นะครับผมกำลังเดินทางไปปั๊มนะครับเพิ่นว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับผมเพราะว่าราคาน้ำมันนี่ราคาน้ำมันเป็นราคาที่ไม่แน่นอนนะครับแต่เมื่อไหร่ทองคำจะลดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับวันนี้เดี๋ยวจังไดสิพาไปเบิ่งพี่น้องราคา19 บาทอีหลีครับผม ถือว่าเป็นโชคเป็นวาสนาของรถขั้นโปรดของผมนะครับก็คือเจ้า BM หน่อยคันนี้นะครับผมเมื่อน้ำมันมันเบิดพอดีพี่น้องรถบ่มีน้ำมันได้พี่น้องนี่นะครับผมคันหน้ากระแดงคือกันครับเพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาบ่มีเงินซื้อน้ำมันพี่น้อง ตอนนี้นะครับราคาน้ำมัน19 บาทเขาต้องฟ้าวไปกอบไปโกยเอา ว่าสิเอาถังมาใส่อีกกับย่านข้าเจ้าว่าพโลหลายนะครับผมไม่กล้าเอาถังมานะครับกลัวเขาบอกเดี๋ยวห่อกลับบ้านว่างั้นแต่ก็มีแอบเติมเพิ่มเอาไปดูดออกใส่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับราคา19 บาทตอนนี้เราจะมุ่งหน้าสู่ปตท.นะครับผมมุ่งหน้าสู่ปั๊มปตท.อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับก็ซึ่งห่างจาก บ้านของผมก็ประมาณ15 กิโลนะครับผม วันนี้ผมเอารถที่บ้านมาเติมทั้ง2คันนะครับ มีรถเก๋งอยู่2คันนะครับผมคันข้างหน้า ก็ของแม่บ้านใช้นะครับผม นี่เลยครับ วันนี้เบิ่งบรรยากาศข้างๆทางพี่น้องโอ้ยวันนี้วันดีอารมณ์ดีมากนะครับผมราคาน้ำมันลดแต่ก็ได้ซื้อคือเก่าละครับผมถ้าเป็นของฟรียิ่งอารมณ์ดีกว่านี้ <laughs> แซงดีกว่า มันสิฮอดปั๊มน้ำมันบ่เนาะพี่น้องนะครับโอ้โหแดงเลยนะครับเราต้องลุ้นแล้วครับผม ต้องลุ้นเลยครับว่ารถผมจะถึงไอ้ปั๊มน้ำมันหรือเปล่านะครับอีกประมาณ4 โล คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองยังไงก็เดินทางถึงปั๊มแน่นอนนะครับผมฮอดเด้อบักหลาเด้อสิพาไปเติมน้ำมัน19 บาท ปาโทน้ำมันแดงแต่มาฮอดพี่น้องพวนเห็นแล้ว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 โอ้โหสัญญาณชัดเจนแล้วครับพี่น้องโอ้สัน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  และแล้วก็เดินทางมาถึงปั๊มน้ำมันนะครับปตท.นะครับผม โอ้มือนี้เบิ่งราคาน้ำมันพี่น้อง เบิ่งราคาน้ำมันครับ ไม่น่าเชื่อ E20 เหลือ18 บาท9นี่ครับ นี่ครับผมโอ้91ผมเช็คมา19 บาทนะแต่พอมาจริงๆมัน20 บาทขึ้นมาบาทหนึ่งนะครับรีบเติมครับผม เราต้องรีบเติมครับไม่งั้นเดี๋ยวมันขึ้นอีกครับ เช็คมายัง19 บาทอยู่พี่น้องนะครับผม เมื่อกี้นะครับผมเติม BM ไปแล้วพี่น้องเต็มถังนะครับพอมาถึงปั๊มน้ำมันมันขึ้นมาบาทหนึ่งก็เป็น20 บาทพอดีแต่ไม่เป็นไรถือว่าดีกว่าเติม30 บาทก็แล้วกันนะครับผม เติม2คันเลยครับ นี่เดี๋ยวเอาคันนี้เติมด้วยเต็มถังครับผม จัดไปนะครับนานๆทีราคาน้ำมันลดต้องรีบมาเติมนะครับผม โอ้คันนี้แอร์หนาวเลยใช้ได้เลยเนี่ย แต่เครื่องดังไปนิดนึง ดังทุกอย่างยกเว้นแตรกับเครื่องเสียงนะครับผม สุดอีหลีพี่น้องสุดอีหลี นะครับ กว่ามันจะขึ้นไปกว่านี้พี่น้องก็รีบไปเติมนะครับผม คาดว่าน่าจะคันละ1,000นะพูดถึง คันละ 1,000 โอ้ไม่ถึงนะครับ 1,700 ได้2คันเต็มถังครับผมถังละประมาณ40 ลิตรนะครับ 1,800 พอดีครับตอนนี้ แก้วพี่น้องแก้ว เรียบร้อยครับผมเติมขั้นนี้แล้วก็เติมขั้นหลังสรุปก็คือ 1,720 บาทได้ เต็มถัง2คันก็ใช้กันไปยาวๆนะครับลำลาพี่น้องไปก่อนครับผมรักษาสุขภาพดูแลเจ้าของในช่วงวิกฤตช่วงนี้ครับให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้กันแล้วกันครับผมผ่านวิกฤตนี้ไปน้ำกันครับมื้อนี้เอาราคาน้ำมันมาฝากเด็ดๆกันแล้วกันครับผมขอกราบลาพี่น้องไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องซองดูฮี Channel ด้วยเด้อขอบพระคุณทุกท่านครับผม